แมนซิตี้ 79 แต้มครับ เหลือเกมในมืออีก 4 นะอาร์เซนอลเหลือแค่ 3 นะครับลิเวอร์พูล 75 โอกาสเป็นแชมป์ถ้าพูดกันตามภาคปฏิบัติยากละ ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ยากขึ้นเรื่อยๆ วิลล่า 67 แต้มอยู่ที่ 4 นี่ก็ลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกกับทางสเปอร์แมนยูรวมถึงสเปอร์กับทางสเปอร์นะครับ2ทีมแมนยูหมดสิทธิ์ไปแล้วนะครับ อันดับ 6 แมนยูอันดับ 7 นิวคาสเซิลอันดับ 8 เวสต์แฮมอันดับ 9 เชลซีนะครับ อันดับ 10 บอร์นมัธส่วนโซนหนีตายเชฟฟิลด์อันดับ 20 มี 16 แต้มนี่เขาไปแล้วนะครับหล่นร่วงไปแล้วนะครับ
อืม
ก็จะเหลือเบิร์นลี่ลูตันฟอเรสต์ที่ลุ้นๆกันแหละ ผมว่า 3 ทีมเนี้ยเดี๋ยวลุ้นกันว่าใครจะเป็น 2 ใน 3 ทีมที่จะตกชั้นตามเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต่อไปนะครับ โปรแกรมกันหน่อย ที่เหลือในมือของ 3 ทีมลุ้นแชมป์อาร์เซนอล 80 คะแนน เดี๋ยวนัดต่อไปเจอบอร์นมัธในบ้าน และไปเยือนแมนยูและเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตัน
อืม
หนักเหมือนกันนะ
ค่ะ
แมนยูผมว่าพอเขาเจอทีมใหญ่เขาก็สู้อะ
ใช
สู้มากไม่ได้เหมือนกันเจอทีมแบบอันดับรองๆมาอย่างล่าสุดที่เสมอ
่
1-1 ในบ้านนะก็งงเหมือนกันเสมอเบอร์ลี่ 1-1 แล้วจังหวะพลาดของคาเซมิโร่ที่ไปมงแล้วทำให้โอนาน่าเนี่ยต้องมาแก้ไขแล้วกลายเป็นจุดโทษกลายไป่ชกคู่แข่งนะฮะก็ซิตี้อันดับ
ใช
2 79 แต้มนัดต่อไปเปิดบ้านเจอวูฟแล้วไปเยือน 2 เกมคือเยือนฟูลแลมกับสเปอร์แล้วกลับมาเล่นในบ้านเจอเวสต์แฮม ลิเวอร์พูลอันดับ 3 75 คะแนนนะครับเหลือในมืออีก 3 เกมก็จะเปิดบ้านพบสเปอร์ไปเยือนแอสตันวิลล่าและเปิดบ้านเจอวูฟแฮมตันโปรแกรมผมมองว่าซิตี้ ดูจะง่ายสุดนะสำหรับผมนะดูจะง่ายสุดเพราะมีเกมที่น่าจะดูเป็นหอกคลั่งแค่ได้ก็คือการเจอกับสเปอร์ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยผมก็มองว่ายากนะเจอแมนยูเนี่ยยากอยู่แล้วแล้วเจอเอเวอร์ตันก็ไม่ง่ายเขาเอง
อืม ใช่ค่ะ
โอเคแหละอันดับเขา15ใช่ปะจริงๆเขาควรไม่ใช่อันดับ15ตัวตัดแต้มไป2ครั้งนะ12คะแนนจริงๆต้องอยู่แบบ ครึ่งบนตารางอันดับ10อะไรอย่างเงี้ยเขาควรอยู่ตรงนั้นนะครับไม่ง่ายแน่นอนสำหรับการเจอเอเวอร์ตันส่วนลิเวอร์พูลก็หนักเหมือนกันนะน้องเตยผมว่า
ใช่ค่ะ
เจอสเปอร์ในบ้านก็ยากนะครับไปเยือนวิลล่าที่กำลังลุ้นพื้นที่ UCL อยู่ ก็ยากนะครับแล้วเจอวูฟ ก็ยากเหมือนกันเพราะเป็นทีมที่เป็นครึ่งบนของตารางคะแนนเนี่ยมันก็
ลองคาดหน่อยไหมพี่ปั๊บพรีเมียร์ลีก
แชมป์ใช่ปะ
แชมป์แชมป์ในฤดูกาลนี้
รถทัวร์มา
มา
รถทัวร์มามูรินโญ่เรียกให้หน่อย
ทีมไหนดีคะ
<laughs> มูรินโญ่เรียกให้หน่อยรถทัวร์มาจอดหน้าโอลด์แทรฟฟอร์ดหน่อย อันนี้จอดหน้า Thairath หน่อย
<laughs>
ฟันธงแชมป์เหรอ
ค่ะ
ซิตี้ดิโอ้โหเราบอกอาร์เซนอลเนี่ยเดี๋ยวงานเข้าอีกซิตี้นะครับแชมป์แหละผมว่าในปีนี้แต่ใจอะเชียร์อาร์เซนอลมาชอบอาร์เซนอลเนี่ย
อืม อืม
แต่ผมว่าซิตี้ได้แหละเขาขนาดนี้แล้วและขนาดในเกมล่าสุดเนี่ยเขาเอาฮาลันเป็นสำรองขาดตัวหลักก็ยังชนะน้องเตยฟันธงบ้างอะคนนึง ฟันธงลงสกอร์
จริงๆก็เหมือนกันแหละคิดว่าเป็นซิตี้เหมือนกันค่ะ
โอเค โอเคโอเคงั้นก็
เพราะว่าด้วยฟอร์มของเขาอะเนาะ
อยู่ด้วยกันได้
บวกกับคะแนนด้วยใช่
โอเคอย่างนี้อยู่เป็นนะฮะ